เมื่อเดือนมกรานะครับของหมดไปทั้งเดือนเลยนะฮะรองพื้นผู้ชายนะครับของ Raumen นะขายดีมากใครที่ซื้อไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดว่าได้กล่องไม่เหมือนกับที่ผมรีวิวไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจเก่านะครับแพ็กเกจใหม่ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งแล้วนะครับเป็นลาย 4 in 1 นะครับแต่ตัวเนื้อครีมนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะจะใช้ให้ดูมันดียังไงนะครับทำไมมันถึงได้ขายดีขนาดนั้นนี่ดูตัวเนื้อครีมเขาก็จะมีโทนสีเดียวนะฮะเหมาะสำหรับสีผิวผู้ชายอย่างเราๆนะครับทุกสีผิวเลยนะฮะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวจะลองทาให้ดูครึ่งหน้านะครับว่ามันใช้ดีขนาดไหนนะไปตามจุดที่ต้องการได้เลยนะฮะหรือว่าใครมีฟองน้ำแต่งหน้าของผู้หญิงอ่ะก็ใช้งานได้นะ เดี๋ยวนี้ผู้ชายส่วนใหญ่เขาดูแลตัวเองกันหมดแล้วสาวๆเดี๋ยวนี้เขาชอบผู้ชายดูแลตัวเองนะครับ นี่นะฮะทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้างนี้เป็นข้างที่ทาแล้วนะฮะส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ทาเดี๋ยวดิก็ยังมีความมันมีเนี่ยมีริ้วรอยของหลุมสิวนะครับ นี่ส่วนข้างนี้นี่ปกปิดได้ เนียนๆเลยอย่าลืมทาคอครับนี่ผมทาคอไปเรียบร้อยแล้วหน้ามันจะได้ไม่ลอยนะสาวๆจะได้จับไม่ได้นะครับว่าเราใช้ตัวช่วยอยู่นะมาเดี๋ยวจะทาให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง โปะเข้าไปเลยใช้นิ้วนี่แหละบ้านๆใช้แมนๆอย่างเราไม่ต้องใช้ฟองน้ำอะไรให้มันยุ่งยากครับ นี่นะครับทาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งสองด้านนะเป็นไงเนียนๆเลยตัวนี้ก็จะช่วยหลักๆอยู่4เรื่องด้วยกันนะฮะก็คือเขาจะมีครีมกันแดดในตัวอยู่แล้วนะครับช่วยปกปิดรูขุมขนกว้างหลุมสิวอะไรพวกนี้ปกปิดได้แบบเนียนๆเลยแล้วก็ช่วยบำรุงผิวให้มันกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับช่วยควบคุมความมันของเรานะครับได้ตลอดทั้งวันเลยทาออกมาแล้วเนี่ยคือเนื้อครีมเขาจะไม่ได้แบบเป็นแบบ matte นะคือไม่ได้เป็นแบบด้านนะครับเขาจะมีความแบบมันวาวอยู่หน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มันวาวเหมือนแบบครีมรองพื้นของผู้หญิงอะไรขนาดนั้นนะฮะคือมีความเป็นผิวเกาหลีอยู่นะมันมีความมันๆวาวๆอยู่นิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากนะใครสนใจก็บอกเลยนะครับว่า รีบกดให้ไวเลยของมันหมดไวมากนะแล้วกว่าร้านค้าเขาจะเติมของเนี่ยคือเป็นเดือนเลยนะฮะไม่ได้พูดเล่นนะฮะลองไปอ่านคอมเมนต์ของคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับหมดไปเป็นเดือนเลยนะครับผมทั้งเดือนมกราคมเนี่ยไม่มีของเลยนะครับเพิ่งจะเติมมาเมื่อวันที่1กุมภานี่เองนะมันมีเซตแบบ2กระปุก3กระปุกด้วยนะฮะซื้อตุนได้ซื้อตุนไปเลยไม่ต้องลังเลนะครับตัวนี้ใช้ดีจริงฮะไม่งั้นมันไม่ขายดีขนาดนี้หรอกครีมรองพื้นจากประเทศเกาหลีแท้ๆนะครับจากแบรนด์ Raumen นะครับพิกัดอยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือด้านล่างนี้กดไปได้เลยก่อนของหมดถ้าไม่เห็นตะกร้าคือของหมดแล้วนะ